โกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงประกอบพิธียกเสาหลักเมืองและสร้างศาลหลักเมือง ที่เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของพระหลักเมือง เทพยดาผู้รักษาพระนคร จากนั้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวัง สถาปัตยกรรมไทยอันงดงาม ดั่งเนรมิตเสกสร้างจากสวงสวรรค์ และด้วยพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดวาอารามต่างๆและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดคลองนอกกำแพงพระนคร เพื่อให้ประชาชนได้ลอยเรือเล่นเพลงสักวา และใช้การคมนาคม ความเรืองงามแห่งศรัทธาสู่ผืนแผ่นดินในรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองณริมฝั่งมหานทีเจ้าพระยา แม่น้ำสำคัญประดุจดังสายโลหิตหลักของแผ่นดิน ปรากฏภาพขององค์พระปรางวัดอรุณราชวรารามเป็นสีสง่าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ด้วยการรังสรรค์งานสถาปัตยกรรมชิ้นเอกจากพระราชศรัทธาในบวรพุทธศาสนา ทรงเห็นว่าเมื่อย้ายมาตั้งกรุงใหม่เป็นกรุงรัตนโกสินทร์นั้น ยังหาได้มีพระมหาธาตุขนาดใหญ่ จึงทรงมีพระราชดำริให้สร้างต่อเติมให้ยิ่งใหญ่ขึ้น สมกับเป็นพระมหาธาตุสำหรับพระนคร และด้วยพระปรีชาสามารถ ทรงเป็นปฐมบรมศิลปิน ในรัชสมัยของพระองค์ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของวรรณกรรมและศิลปกรรม กำเนิดวรรณคดีที่สำคัญมากมาย สืบความเรืองรองสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ในรัชสมัยของพระองค์ ประเทศไทยทำสนธิสัญญาเบอร์นีกับประเทศอังกฤษ ถือเป็นสนธิสัญญาทางการค้าฉบับแรกที่อนุญาตให้ชาวต่างประเทศเข้ามาค้าขายได้โดยเสรี เกิดการขยายตัวทางการค้าทั้งในเรื่องของการเก็บภาษีและการผลิตสินค้าส่งออก ทำให้เงินในท้องพระคลังมีจำนวนมาก อันเป็นที่มาของเงินถุงแดง และหนึ่งในความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทย ปรากฏภาพสะท้อนอันยิ่งใหญ่อลังการแห่งพลังศรัทธา ภาพแห่งพระเจดีย์โลหะปราสาทองค์แรกและองค์เดียวในประเทศไทย และเป็นองค์ที่สามของโลก ที่เหนืออื่นใด คือเป็นโลหะปราสาทองค์เดียวที่ยังคงดำรงความงดงามอยู่ตราบจนปัจจุบัน จากรัชสมัยสู่รัชสมัย สู่ผืนแผ่นดินใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงดำเนินพระราชวิเทโสบายด้วยการผ่อนปรนเพื่อรักษาความอยู่รอดของบ้านเมือง ทรงรับอารยธรรมตะวันตก แก้ไขปรับปรุงขนบธรรมเนียมที่ล้าสมัย เพื่อให้ต่างชาติเห็นว่าประเทศมีอารยะ ประเทศไทยทำสนธิสัญญาบาวริงกับประเทศอังกฤษ นอกจากนี้ทรงจัดตั้งโรงกษาปณ์เพื่อผลิตเหรียญกษาปณ์แทนเงินทดด้วงและเงินเบี้ยที่ใช้กันมาแต่โบราณ และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดถนนแบบตะวันตกครั้งแรกสามสาย เกิดตึกแถวและอาคารแบบตะวันตกตามถนนดังกล่าว ซึ่งได้กลายเป็นย่านการค้าที่สำคัญในเวลาต่อมาวันเวลาแห่งความสุขภายใต้ร่มพระมหากรุณาธิคุณผ่านผัน เข้าสู่ผืนแผ่นดินแห่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และหนึ่งในหลักฐานแห่งพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อผองพระสกนิกร นั่นคือการจัดสร้างโรงพยาบาลถาวรแห่งแรกขึ้นณบริเวณวังของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยพระราชทานพระราชทรัพย์เป็นทุนแรกเริ่มในการดำเนินการ และได้พระราชทานนามว่าโรงศิริราชพยาบาล สู่อีกหนึ่งรากฐานสำคัญของสถาบันการเงินของไทย ที่เริ่มต้นขึ้นจากพระราชดำริ ให้ดำเนินการธุรกิจธนาคารพาณิชย์ บุคลับ หรือบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด ซึ่งต่อมาคือธนาคารไทยพาณิชย์ บ้านเมืองก้าวหน้าเจริญถึงขีดสุด ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาสที่แท้จริง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่รักยิ่งของปวงชน ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช ศิลปวัฒนธรรมอันหลากหลาย หล่อหลอมเป็นเอกลักษณ์แห่งแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก เมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ทรงคำนึงถึงความเป็นอยู่และประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก ทรงมีพระราชดำริว่า ควรจะสร้างสถานพยาบาล ทรงพระกรุณาสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างโรงพยาบาล ให้พระคลังข้างที่พร้อมคฤหาสน์ของพระสรรพาการหิรัญกิจเดิม เพื่อสร้างเป็นสถานพยาบาล พร้อมพระราชทานนามว่าวชิรพยาบาล นอกจากวชิรพยาบาล ยังได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นการตั้งต้น เพื่อใช้จัดตั้ง และโปรดให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดง สานต่อพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระราชบิดา ในกาลต่อมาโรงพยาบาลสภาอุณาโลมแดงนี้จึงได้รับพระราชทานนามว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พระเมตตาบารมีแห่งราชจักรีวงศ์สืบสายเข้าสู่ผืนแผ่นดิน แห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกภายใต้รัฐธรรมนูญ ภายหลังจากพระราชทานรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในเวลาสองปีต่อมาจึงได้มีการก่อตั้งสถานศึกษาที่จะให้ความรู้ทางกฎหมายการปกครองและสังคมขึ้น ภายใต้นามว่ามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ซึ่งต่อมาเรียกขานกันว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันเวลาของมหานคร สันติงดงามเรืองรอง ภายใต้ร่มฉัตรแห่งองค์ยุวกษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด บนเส้นทางยาวไกลในประวัติศาสตร์ ย่านสำเพ็งตลอดจนถึงเยาวราช ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่ถูกจารจารึกในความทรงจำ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเยี่ยมชาวไทยเชื้อสายจีน ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระมหากรุณาธิคุณครั้งนั้น ช่วยพลิกสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างชาวไทยและชาวจีนในห้วงเวลานั้น ซึ่งส่อเค้าลุกลามบานปลายให้กลับอุดมด้วยสันติยั่งยืน คืนวันแห่งผืนแผ่นดินรัตนโกสินทร์ เจิดจรัสจ้าด้วยแสงทองส่องประกายไปทั่วทุกสารทิศ ในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงอุทิศกำลังพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรงบำเพ็ญพระราชภารกิจเพื่อช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ โดยมิเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเสมอมา พระมหากษัตริย์ผู้ทรงทุ่มเทพระองค์ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะเสียสละ ทรงงานเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนชาวไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ปวงชนชาวไทยได้เกิดใต้ร่มพระบารมีแห่งพระองค์ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐในฐานะ พ่อของแผ่นดิน สู่ผืนแผ่นดินใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร แห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระราชปณิธานในอันที่จะสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจ ของสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ประจักษ์ใจอาณาประชาราษฎร์ สมดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป หนึ่งนั้นที่ฉานฉายความดีงามยิ่ง นั่นคือ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ที่ตั้งอยู่ ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศไทย คือสหัสรังสีอันงดงามจากฟากฟ้า ฉายส่องให้เห็นถึงพระมหากรุณาของน้ำพระราชหฤทัย และด้วยทรงห่วงใยในทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ ร่วมกับหน่วยราชการต่างๆ และประชาชนทุกหมู่เหล่าที่มีจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ก่อเกิดโครงการ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน เป็นแบบอย่างอันงดงามว่าเราทุกคนสามารถมีความสุขจากการเป็นผู้ให้ได้ รวมไปถึงวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และอุบัติภัยต่างๆ ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการช่วยเหลือราษฎรของพระองค์อย่างต่อเนื่อง ความสุขเชื่อมดินจรดฟ้า ความจรัสงามทั้งหลายต่างปรากฏค่าเหนือผืนแผ่นดินรัตนโกสินทร์ ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ของเราชาวไทยล้วนสุขเกษมสันต์ และการได้เกิดบนแผ่นดินใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร นั่นคือความอุดมสุขอันเป็นมหามิ่งมงคล ที่จะตราตรึงกลางใจไทยไปตราบนานเท่านาน
ค่ะและนี่คือวีดิทัศน์ชุดพิเศษในระบบ Panorama Mapping นะคะกับชุดอเนกอนันต์เลิศล่าอาณาจักรไทยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงครั้งนี้อีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ
And that's our last show for tonight. So, ladies and gentlemen, please give us a big hand again. Thank you.
ค่ะต้องบอกว่ารอบนี้นะคะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแต่ว่าวันพรุ่งนี้ค่ะยังคงมีนะคะวีดิทัศน์ชุดพิเศษให้ทุกท่านได้รับชมนะคะซึ่งพรุ่งนี้ท่านสามารถติดตามที่จะมารับชมได้นะคะซึ่งกิจกรรมที่สวนสันติชัยปราการแห่งนี้ค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่ารอบของการฉายเนี่ยจะมีรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ยี่สิบนาฬิกา แล้วก็รอบสุดท้าย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
But our multimedia shows will be start again for tomorrow. And except that, we also have our park light exhibition that you saw at the backs of you, and also have orchestra performance from Thai Youth Network for tomorrow too. And for sure, five open air movie will be shown.
ค่ะเอาละค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายนะคะสำหรับกำหนดการในสถานที่ต่างๆกันดีกว่านะคะเพราะว่านอกจากสวนสันติชัยปราการแล้วค่ะก็ยังมีการจัดกิจกรรมนะคะในโซนต่างๆด้วยซึ่งกิจกรรมหลักนะคะก็จะมีอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะซึ่งรายละเอียดของกิจกรรมนะคะในแต่ละวันค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะก็จะมีทั้งการแสดงบรรเลงดนตรีไทยดนตรีสากลนะคะรวมไปถึงค่ะมีการเชิญศิลปินนักร้องรับเชิญชื่อดังต่างๆนะคะมาร่วมกันขับร้องบทเพลงและก็ยังมีการแสดงละครนอกเรื่องสังทองตอนหาปลาโดยกรมศิลปากรด้วยนะคะหรือจะเป็นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์นะคะการแสดงสี่ภาคต่างๆจากทางสมาคมศิลปินพื้นบ้านก็จะมีตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงภาคใต้นะคะพร้อมกับค่ะมีการแสดงนะคะจากศิลปินเพลงลูกทุ่งด้วยพรุ่งนี้นะคะก็จะมีเป็นมหกรรมคอนเสิร์ตมนแคนแก่นคูนด้วยใครที่ชื่นชอบอยู่แล้วฝากติดตามนะคะก็จะเป็นในโซนของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะมี Night Museum นะคะมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมซีท็อปนะคะมีจุดถ่ายภาพย้อนยุคต่างๆให้ทุกท่านได้ไปร่วมกิจกรรมกันค่ะ
Major activity at the National Museum Bangkok are as follows. Installation of the portraits of ten monarchs of the Royal House of